สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแอนนะคะ ในช่อง Home Sukkapan Channel ในช่วง Home Idea ค่ะ และวันนี้นะคะคอนเทนต์นะคะก็คือก๊อกน้ำเลือกง่ายๆ ครบทุกสไตล์ที่ Home Sukkapan ค่ะ วันนี้นะคะแอนจะพาไปรู้จักกับประเภทของก๊อกน้ำต่างๆนะคะ แล้วก็วิธีการดูแลรักษา และพาไปพบกับสินค้าไฮไลท์แบรนด์ชั้นนำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอตโต้ โคเลอร์ลัสแลนหรืออเมริกันสแตนดาร์ดและจะมีรุ่นไหนที่แนะนำบ้าง เดี๋ยวตามแอปไปกันเลยค่ะ และวันนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่ดาวนะคะ ผู้จะมาให้ความรู้เรื่องก๊อกน้ำค่ะ สวัสดีค่ะพี่ดาว
สวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะ
โอ้โหเจอพี่ดาวปุ๊บ เรายิงคำถามแรกกันเลยดีกว่าค่ะว่าก๊อกน้ำอะค่ะมีทั้งหมดกี่ประเภทค่ะพี่ดาว
ค่ะความจริงแล้วนะคะคุณแอ้ก๊อกน้ำค่ะมีอยู่หลากหลายประเภทด้วยกันนะคะเรานำมาเสนอแค่ห้าประเภทด้วยกันเท่านั้นเองค่ะก็เริ่มต้นที่ก๊อกอ่างล้างหน้าค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นก๊อกน้ำสำหรับใช้กับอ่างล้างหน้านะคะ มีทั้งแบบทรงสูงค่ะ แบบคอสั้น ก้านปัด ก้านโยก แบบหมุน และที่สำคัญนะคะ ก็มีทั้งแบบก๊อกเดี่ยวค่ะ ใช้สำหรับน้ำเย็นนะคะ แล้วก็มีก๊อกผสม ใช้ได้ทั้งน้ำร้อนและน้ำเย็นด้วยค่ะ และยิ่งยุคนี้นะคะ ก๊อกน้ำแบบอัตโนมัติหรือว่าเซ็นเซอร์ที่เราเรียกอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่ง item ค่ะ ที่เหมาะกับยุค New Normal แบบนี้มากๆเลยนะคะ ก็จะมีแบบทั้งใช้ไฟฟ้า ใช้ถ่านชาร์จแบตเตอรี่เอานะคะ ก็จะมีให้เลือกจากแบรนด์ชั้นนำต่างๆ มากมายเลยทีเดียวค่ะ
ก๊อกอ่างอาบน้ำ
โดยทั่วไปจะเป็นก๊อกผสมค่ะ มีทั้งแบบติดตั้งกับอ่างอาบน้ำและแบบติดผนัง รวมทั้งแบบตั้งพื้นเลยค่ะ
ก๊อกยืนอาบ
โดยทั่วไปจะเป็นแบบก๊อกผสมเหมือนกันนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะใช้งานกับพวก rain shower ค่ะ
ก๊อกล้างพื้น
ก็จะเป็นก๊อกน้ำที่เราใช้กันทั่วไปนะคะ โดยบริเวณหลังบ้านหรือว่าในห้องน้ำจะเป็นก๊อกน้ำเย็นนะคะ ก็จะมีหลากหลายแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบก้านปัดแบบหมุน
และสุดท้ายก๊อกซิงค์ค่ะ
ก็จะใช้สำหรับอ่างล้างจานในครัวนะคะ หรือตามเคาน์เตอร์บาร์ต่างๆค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะนิยมแบบออกเคาน์เตอร์มากกว่าออกผนังนะคะ แล้วก็ดีไซน์ก็มีหลายแบบด้วยกันค่ะ อยู่ที่ความชอบของเรา แล้วก็ดีไซน์การใช้งานต่างๆด้วยค่ะ
และก๊อกน้ำบางรุ่นนะคะยังได้รับการออกแบบมาพิเศษด้วยค่ะคุณแม่เพิ่มความสะดวกสบายเช่นก๊อกน้ำอัตโนมัติค่ะเวลาที่คุณแม่มือเปื้อนสบู่อยู่ใช่ไหมคะแล้วเลอะสบู่ค่ะคุณแม่เอามือไปรองที่เซ็นเซอร์ของเขาพอเราโดนเซ็นเซอร์เขาเนี่ยน้ำก็จะไหลออกมาพอคุณแม่ยกมือกลับเซ็นเซอร์ก็จะหยุดทำงานทันทีแค่นี้ละค่ะง่ายทีเดียวเลยค่ะ
อืม และทุกคนก็ต้องอยากรู้แน่ๆเลยค่ะว่าก๊อกน้ำที่ดีทำมาจากวัสดุอะไรคะพี่ดาว
ค่ะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยค่ะก๊อกน้ำของเราทุกตัวหรือว่าทุกแบรนด์นะคะถ้าวัสดุที่สุดตอนนี้ค่ะเขาจะเป็นทองเหลืองค่ะนำทองเหลืองค่ะมาหล่อหลอมแล้วมาขึ้นรูปขึ้นรูปเสร็จปุ๊บมาชุบโครเมียมชุบเป็นสีต่างๆเป็นก๊อกออกมาค่ะ
อืม อื้อหือแล้วแบบนี้การดูแลทำความสะอาดมันยากไหมคะ
ไม่ยากเลยค่ะคุณแออ่าการความสะอาดของเราก็ง่ายนิดเดียวค่ะเคล็ดลับง่ายๆนะคะที่น้ำยาล้างจานค่ะละมุนละไมค่ะคุณแอผสมน้ำพร้อมกับฟองน้ำเช็ดให้เรียบร้อยแค่นั้นเองค่ะอย่าโดนพวกกรดพวกด่างแค่นั้นเองเลยค่ะคุณแอเพราะฉะนั้นเงาแน่นอนค่ะ
ค่ะ อืม อืม เราได้รู้จักกับประเภทของก๊อกน้ำวิธีการทำความสะอาด เดี๋ยวเราให้พี่ดาวพาไปดูไฮไลท์สินค้าแบรนด์ชั้นนำของ Home Sukkapan กันดีกว่าค่ะ
เชิญเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วเรามาเริ่มที่แบรนด์แรกกันเลยนะคะคุณแอ American Standard ค่ะตัวนี้ค่ะง่ายๆค่ะแค่กดเพียงใช้นิ้วกดแค่นั้นเองค่ะคุณแอง่ายนะคะแม่และ
อ่าใช้ง่ายมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะแล้วอีกอย่างนะคะมีตั้งสามสีให้คุณแม่เลือกนะคะตัวนี้ก็จะเป็นแบบเงินเงาค่ะเป็นสีดำแล้วก็สีขาวนะคะมีให้ตามการใช้งานที่ลูกค้าต้องการอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็จะมีสำหรับวาล์ววาล์วฝักบัวค่ะคุณแม่อ่าคู่กันด้วยใช้ได้เลยนะคะนี่วาล์วฝักบัวได้
อืม อืม ค่ะ อ่า ตามสโลแกนเขาเลยนะคะ กดง่ายทนทานแล้วก็ไร้สารตะกั่วด้วยนะคะ
ถูกต้องค่ะเดี๋ยวดาวพาไปดูแบรนด์ถัดไปค่ะคุณแม่เชิญค่ะ
ค่ะ
และไฮไลท์สำคัญที่สุดของคอตโต้นะคะนำเสนอตัวนี้เลยค่ะคุณแอเป็นหัวก๊อกเซนเซอร์สำหรับก๊อกซิงค์ทั่วไปค่ะอ่าตัวนี้หมุนง่ายๆค่ะคุณแอสามารถเอาไปใส่กับรุ่นอื่นได้เลยนะคะเพราะว่าตัวนี้เขามาตรฐานค่ะสี่หุ่นมาตรฐานสามารถคลิกนิดเดียวแล้วเอาไปใส่กับตัวไหนก็ได้เลยค่ะ
อืม อ่า อ่า คุณผู้ชมสามารถเปลี่ยนก๊อกน้ำธรรมดาให้เป็นก๊อกน้ำแบบอัตโนมัติได้อย่างง่ายมากๆเลยค่ะ
ค่ะเราดูก๊อกแบบอัตโนมัติกันไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปดูก๊อกแบบคลาสสิกค่ะแบรนด์ Kohler กันต่อค่ะเชิญค่ะ
ไปค่ะ
ค่ะและแบรนด์ต่อมานะคะเป็นแบรนด์ Kohler ค่ะคุณแม่ตัวนี้นะคะมีให้เลือกหลากหลายค่ะมีตั้งสิบเฉดสีด้วยกันค่ะตามตัวอย่างที่เราโชว์ไว้นะคะคุณแม่และรุ่นที่ดาวอยากจะแนะนำนะคะเป็นรุ่นเคลตันค่ะอ่าตัวนี้เป็นก๊อกอ่างล้างหน้าเซ็นเตอร์แปดนะคะเขาจะมีคุณสมบัติที่ว่าเป็นก๊อกน้ำร้อนเป็นก๊อกน้ำเย็นอ่าแล้วก็มีสะดือดึงตรงนี้ตึ๊กออกเนี่ยค่ะง่ายๆเลยค่ะไม่มีอะไรซับซ้อนนะคะค่ะและสีที่นิยมกันนะคะส่วนใหญ่อะค่ะคุณแอก็จะเป็นสี
อืม ค่ะ อืม อืม
rose gold ค่ะสีนิกเกิลปัดลายสีบรอนซ์ปัดลายค่ะคุณแอ
อื้อหือ
ค่ะและแบรนด์สุดท้ายที่ดาวจะแนะนำนะคะคุณแม่เป็นแบรนด์รัตแลนด์ค่ะอ่าตัวนี้จะเป็นก๊อกซิงค์ค่ะเป็นก๊อกซิงค์ผสมนะคะซึ่งตัวนี้ค่ะใช้งานง่ายนะคะเหมาะสำหรับบ้านพักอาศัยของเราทั่วไปคอนโดร้านกาแฟใช้ได้เลยนะคะตัวนี้ดีไซน์เขาก็ออกแบบมาให้แบบใช้สะดวกสบายคุณแม่ขาปุ่มตรงนี้นะคะอ่ามีสอง
อืม อืม อืม
สองฟังก์ชันเมื่อเรากดน้ำก็จะออกตามหัวนะคะแล้วก็จะมีน้อยมีแรงได้ตามที่เราอยากจะให้เขาเป็นเลยนะคะตัวนี้สามารถปัดซ้ายปัดขวาได้นะคะเป็นก๊อกซิงค์ผสมค่ะของลักแลน
ค่ะ อืม อืม
ชื่อรุ่นลักหกหกหกค่ะ
โอ้โฮ คุณผู้ชมคะ วันนี้นะคะ เราก็ได้รู้จักกับประเภทของก๊อกน้ำและวิธีทำความสะอาด รวมถึงสินค้าแบรนด์ชั้นนำไฮไลท์ต่างๆ อีกมากมายเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องก๊อกน้ำนะคะ สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ วันนี้แอร์กับพี่ดาวก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Home Sukkapan Channel ในช่วง Home Idea ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ